สวัสดีครับวันนี้ก็มาถึงบ้านพี่สำเร็จ เอฟ ซี จากสุโขทัยแล้วนะครับก็มีคำถามสั้นๆง่ายๆเลยนะครับคำถามหลายๆคำถามเนี่ยเซลล์อื่นถามมาแล้วฟันจะถามง่ายๆเลยนะครับเห็นรถฟันครั้งแรกแล้วพี่สำเร็จรู้สึกยังไงครับขออนุญาตตอบไปนิดนึงครับ
รู้สึกดีใจมากครับสวยมากครับ
สวยมากเลยใช่ไหมครับเมื่อกี้ไปจอดปั๊มก็มีแต่คนมองนะครับคือครั้งแรกเห็นนี่ว้าวเลยใช่ไหมครับ
เพราะว่าแต่งสวยมาก ใช่ครับ
แล้วก็เราเจอกันทางไหนนะครับทาง YouTube ใช่ไหมครับ
เจอทางช่อง YouTube ครับ
YouTube เลยนะฮะก็คือง่ายๆเลยจองออนไลน์ผมก็มาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับอขอสามคำสั้นๆเลยครับสำเร็จ
ใช่ครับ ครับ
ถูกใจนะ
ถูกใจมากๆครับ <laughs> ถูกใจครับผมครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับผมก็มาเยือนสุโขทัยเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านแล้วพบกันที่ฟอร์ดพระประแดงครับ
ครับ
สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fan Channel ครับผมฟานวันนี้มาอยู่กันที่บางพลีนะฮะกำลังจะเดินหน้ามุ่งหน้าไปส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดสุโขทัยเป็น เอฟ ซี ของช่อง Ford Fan Channel ฟันเลยนะครับคันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของตัวบันได Hamer นะครับบันไดตัว King Series ตัวท็อปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จัดเต็มมาให้ทั้งหมดนะชุดแต่งเนี่ยครบเสร็จหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวชุด Hamer ไฟหน้าไฟท้าย Matrix แอล อี ดี เดี๋ยวฟันจะพาชมรอบคันแบบเร็วๆให้เลยนะครับไปครับไปดูเลยครับว่ามีออปชันอย่างไรบ้างบอกกันเลยว่าตัวนี้เป็น Ranger STD ตอนเดียว สี่คูณสี่ ที่แต่งหล่อมากๆเลยนะครับคุ้มมากๆครับคันนี้ไปจอดที่ไหนเนี่ยว้าวแน่นอนนะครับบอกกันเลยว่าสุดๆไปเลยครับคันนี้ครับไปดูกันครับว่าฟันแต่งอะไรบ้างครับอันนี้เป็น อี พี ปิดท้ายชุดแต่งแล้วนะครับก็จะตกแต่งทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับไปดูกันครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูแบบเร็วๆกันเลยเพิ่งตกแต่งเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ก็ใช้เวลาตกแต่งอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วันเลยนะครับเริ่มต้นจากด้านบนเป็นฟิล์มเซรามิกฟันสาธิตให้ดูแล้วนะครับว่ามันดียังไงนะฮะภายนอกมืดภายในสว่างนะครับฝากระโปรงฟันไม่ได้ตกแต่งใดๆเลยนะครับตกแต่งชุดหน้าของลูกค้าจะเป็นชุด Raptor กระจังหน้านะครับกระจังหน้าเป็นตัวฟอนต์ใหญ่นะครับ F O R D ฟอนต์ใหญ่สีดำด้านครับแล้วก็มาพร้อมตัวไฟสี แอล อี ดี รวงผึ้งระบายอากาศก็จะเป็นแบบใหญ่ได้เลยนะครับแล้วฟังก็เปลี่ยนในส่วนของตัวไฟหน้าจาก multi reflector หลอดไส้จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี งานเทียมนะครับมาพร้อมตัว Daytime Running Light ด้วยเลยนะครับ ฟันแถมเพิ่มในส่วนของตัวชุดครอบไฟสีดำด้านหล่อๆให้ด้วยนะครับ ส่วนไฮไลท์ด้านหน้าเลยครับจะเป็นกันชนหน้าของ Hamer ชุด King Series นะครับจะมาพร้อมตัว ที่ลากจูงสีแดงด้วยนะครับแล้วก็จะมาพร้อมตัวไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะฮะให้สี่จุดเลยฟันเสริมในส่วนตัวไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สาธิตการเปิดให้ลูกค้าดูด้วยเลยนะครับชุดหน้าก็ ว้าวแล้วนะฮะตัวนี้เป็นไงครับลูกค้าทุกท่านแต่งชุด Raptor บวก Hamer เข้าไปก็หล่อลงตัวเลยนะครับ คันนี้ดุหล่อมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อครับ ด้านข้างก็จะมีซุ้มล้อนะครับประกบคู่กันกับตัว ชิ้นกันชน Hamer นะครับประกบกันเลยเป็นซุ้มล้อหมุดหลอกนะครับไม่ได้เจาะตัวรถเลยนะฮะ แล้วฟันเสริมในส่วนของตัวยาง อาร์ ที ไปด้วยเลยนะครับยาง อาร์ ที ล้อแม็กเป็น A Vampire นะฮะตัวยางเนี่ยจะเป็นของ Lancel นะฮะ Lancel ท้ายจะเป็นโรงงานเดียวกับ Dicenti นะฮะก็เป็นยางอีกตัวหนึ่งที่ว่าดีระดับหนึ่งเลยนะครับตัวนี้วิ่งพอลอง test วิ่งลูกค้าแล้วเนี่ยวิ่งได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่ายาง อาร์ ที ต้องทำใจเรื่องเสียงนะครับเสียงที่เข้ามาในตัวรถมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ สวยเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ติดเพิ่มเติมตัวนี้เลยนะครับ บันไดข้าง Hamer ครับ ตัวท็อปเลยนะครับ ตัวบันไดจะเป็นสีดำด้านยิงทรายให้ด้วยเลยนะครับ มีไฟส่องให้ด้วย เวลาเราใช้งานกลางคืนเนี่ยจะมีเปิดประตูจะมีไฟส่องให้ด้านล่างด้วยเลยนะครับ ตีโลโก้ Hamer สีแดงด้วยเลยครับ หล่อมากๆเลยนะครับ ตัวบันไดข้างตัวนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาติดตั้งอยู่นานระดับหนึ่งเลยนะครับ อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลย เพราะว่าต้องแปลงขาทั้งหมดเลยนะครับ แปลงขาแล้วก็ยึดมาใส่ตัวคัสซีเรานะครับ ส่วนสติกเกอร์ลายเสือดำครับ เสือนักสู้ลูกชาวสวนนะครับ เป็นไฮไลท์ของเจ้าคันนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวสติกเกอร์ ทรี ดี ของ สาม เอ็ม เลยนะฮะ แม้เวลาถ่ายแสงดีๆเนี่ยว้าวเลยนะครับ ตัวสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ก็มือจับก็เสริมในส่วนของเบ้ามือจับไปด้วย ตัวนี้กระจกข้างมือจับจะเป็นสีดำด้านนะครับเสริมในส่วนของตัวกันสาดให้ด้วยนะครับ ก็ด้านท้ายก็จะเป็นตัวคอกดำ Outlander เลยนะครับ ตัวคอกก็ติดตั้งแล้วสวยมากๆเลยนะฮะ คันนี้เนี่ยพอมาอัปเดตแสงดีๆอีกทีนึงเนี่ยบอกเลยว่าหล่อมากๆเลยนะครับ จอดที่ไหนเนี่ยสุดยอดเลยนะฮะ ตัวคอกด้านหลังจะตีตา Outlander ด้วยนะครับ ก็ด้านท้ายเนี่ยฟันก็จะในส่วนของตัวไฟท้าย แอล อี ดี ให้นะครับ มีอะคริลิก Ranger ให้แล้วก็กันชนท้ายของ Hamer King Series เลยครับ รุ่นท็อปเหมือนกันนะฮะ มาพร้อมไฟถอยห่วงโอเมก้าหัวบอลลากจูงด้วยเลยนะครับคันนี้นี่เรียวจริงๆเลยก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี พี่สมเด็จจากสุโขทัยด้วยนะครับกำลังจะเตรียมขึ้นสไลด์นะสไลด์จอดรอเรียบร้อยนะฮะนะครับสไลด์จอดรอแล้วนะครับพอดีฟันมาตกแต่งเพิ่มมันก็เลยเสียเวลามานิดนึงนะครับ แต่ว่าทันฤกษ์ลูกค้าแน่นอนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ชุดแต่งว้าวเลยไหมครับ ตัวนี้ลูกค้าขอ roll bar ไปติดอีกคันหนึ่งขอเพิ่มฟันมาฟันก็จัดให้นะครับ เป็น roll bar ของตัว Outlander นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในเบาะหนังกันหน่อยครับ ตัวนี้ก็มีกล้องหลังโลโก้ด้วยนะครับ ฟันสาธิตให้ตัวที่แล้วไปแล้วนะฮะ ภายในก็มีเบาะหนังว้าวเลยนะครับ ก็มีจอทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เบาะหนังก็จะเป็นขีบแดงด้ายแดงด้วยเลยนะครับ ตัวนี้โหมด System การปรับเกียร์ต่างๆครับอันนี้ตัวเกียร์หก speed นะครับ ก็พอร์ต ยู เอส บี ก็มีทั้ง Type C ด้วยเลย ตัวนี้ปรับ diff lock ไฟฟ้าด้วยนะครับ อ่าคันนี้บอกเลยว่าครบเครื่องพร้อมลุยเลยนะครับสำหรับ Ford Ranger STD ตัวนี้นะครับ ฝากฝากไว้กับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ สนใจโปรโมชั่นก็สามารถจะ add ไลน์คุยสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับ ฟันยินดีจัดโปรที่แบบว่าเด็ดๆให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ บอกกันเลยว่าออกรถกับผู้จัดการฟันไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตอนนี้เตรียมส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวฟันจะขับรถตามไปอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเจอกับทางรถสไลด์ที่ระหว่างทางอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเข้าบ้านลูกค้าพร้อมกันนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับลูกค้าทุกท่านตอนนี้ก็กำลังเตรียมขึ้นรถสไลด์แล้วนะครับกำลังจะมุ่งหน้าไปส่งจังหวัดสุโขทัยนะครับเดี๋ยวฟันจะขับรถตามไปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับจัดให้ตามคำขอเลยนะครับ ก็สไลด์นี่ก็จัดฟรีให้ด้วยนะครับ ส่งมอบทั่วไทยเลยครับ ออกรถกับผู้จัดการฟานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับของผมในจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์และส่งมอบถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี พี่สมเด็จจากจังหวัดสุโขทัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้ครับ ตามฤกษ์เวลาที่พี่สมเด็จจัดให้เลยนะครับ ขอมาเวลากี่โมงผมก็จะไปถึงให้ตอนนั้นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเลยว่าครั้งหน้าในฟานจะมารีวิวรถรุ่นอะไรชุดแต่งแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จัดเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมกันมากๆเลยนะครับฟานขออนุญาตเดินทางต่อก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นสไลด์นะครับ สไลด์ on ขึ้นเลยนะครับตอนนี้น้ำหนักไม่เยอะนะครับ ตอนเดียวสี่คูณสี่น้ำหนักก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ตันเดิมๆนะครับบวกของแต่งไปนิดหน่อยครับ สบายๆเลย เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปส่งที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ กำลังจะสไลด์ on เลยครับ ปลอดภัย safety แน่นอนครับมีตัวรัดให้ครบถ้วนครับ ครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ปั๊มปตทจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าเตรียมส่งมอบพี่สมเด็จ เอฟ ซี จากจังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็สไลด์มาเลยนะฮะมาถึงแล้วครับ จัดให้ตาม คำสัญญาลูกค้าเลยนะครับ ว่าจะส่งหน้าบ้านก็จะจัดให้เลยนะครับเดี๋ยวจะส่งมอบถึงหน้าบ้านจะไปสไลด์ on ลงที่หน้าบ้านลูกค้าให้เลยนะครับ ก็จัดให้แล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยที่เลือกให้ฟานได้ดูแลนะครับพี่สมเด็จเดี๋ยวถ้ามีใครสนใจยังไงก็ยินดีจัดโปรโมชั่นดีๆมาส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางต่อก่อนนะครับเดี๋ยวไปทันเรื่องลูกค้านะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ Ford Ranger ตอนเดียวสี่คูณสี่นะครับตัวแต่งเต็ม Off Road Hammer นะครับ พร้อมสติ๊กเกอร์เสือดำดุดันหล่อๆแบบนี้ให้เลยนะครับแล้วพบกันใน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับลูกค้าทุกท่านครับ สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับผม
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าที่จังหวัดสุโขทัยแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้า เอฟ ซี พี่สมเด็จเป็นอย่างมากเลยนะครับ ฟันจัดให้ตามสัญญาแล้วนะครับส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยครับ กับโปรโมชั่นทีเด็ดจัดเต็มให้เลยนะ Ford Ranger ตอนเดียว สี่คูณสี่ คันนี้ครับ